สวัสดีครับผมสันทัศน์เสเนกคลิปนี้เรามาดูกันต่อเลยนะครับว่าทำไมผมถึงคัดแม่ไก่จากไข่ฟองที่สามกับฟองที่เจ็ดนะครับจริงๆผมว่าจะทำคลิปนี้ตั้งแต่เดือนมิถุนายนแล้วนะครับพอดีเครื่องคอมที่ผมใช้อยู่เสียนะครับเมนบอร์ดพังฮาร์ดดิสก์เสียนะครับประวัติของไก่หายนะครับแล้วเดือนกรกฎาคมนะครับเกิดฝนตกติดต่อกันหลายวันนะครับทำให้ระดับน้ำสูงขึ้นจนท่วมจนถึงใต้ถุนบ้านนะครับลูกไก่ที่เลี้ยงไว้ก็เสียหายเยอะนะครับก็เสียหายตั้งแต่ช่วงฝนตกติดต่อกันหลายวันแล้วนะครับลูกไก่ป่าผสมไก่บ้านก็เสียหายเยอะนะครับรวมกับข้อมูลหายด้วยนะครับก็เลยไม่สามารถทำคลิปไก่ป่าผสมไก่บ้านได้สำเร็จนะครับอันนี้ก็เลยขอติดไว้ก่อนแล้วกันนะครับโอกาสหน้าเดี๋ยวจะทำให้ใหม่นะครับกลับเข้าเรื่องว่าทำไมผมถึงคัดแม่ไก่จากไข่ฟองที่สามกับฟองที่เจ็ดนะครับสมัยผมเริ่มเลี้ยงไก่ใหม่ๆนะครับผมก็ไม่มีความรู้อะไรเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องไก่นะครับผมก็ไปหาตำรับตำรามาอ่านนะครับคือช่วงสมัยผมเริ่มเลี้ยงไก่ใหม่ๆมันก็นานมาแล้วนะครับสามสิบกว่าปีแล้วนะครับการสื่อสารอะไรพวกนี้ยังไม่ดีนะครับไม่เหมือนกับสมัยนี้นะครับอินเทอร์เน็ตเข้าถึงทุกคนแล้วนะครับก็คือผมไปซื้อตำรามาอ่านนะครับก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนะครับมันจะช่วยให้เรารู้จักกับไก่มากขึ้นแต่มันไม่ได้ช่วยในเรื่องของการผสมพันธุ์นะครับในช่วงเริ่มต้นเลี้ยงใหม่ๆนะครับผมก็สังเกตเห็นว่าลูกไก่นะครับที่ออกมาจากพ่อเดียวกันนะครับจะมีหน้าตาที่คล้ายๆกันนะครับอยู่อย่างน้อย สองสาม ตัวนะครับที่คล้ายๆกันนะครับผมก็นึกไปถึงเรื่องของกฎของเมนเดลนะครับคือเป็นเรื่องที่ผมเรียนอยู่ม หก นะครับโรงเรียนพนัสวิทยาคารนะครับผมคิดว่ากฎของเมนเดลน่าจะใช้ได้นะครับแล้วผมก็ยังสังเกตเห็นอีกว่าลูกไก่ที่ออกจากไข่ฟองที่หนึ่งถึงฟองที่ห้านะครับเป็นไก่ตัวเล็กและส่วนมากก็จะเป็นตัวเมียนะครับลูกไก่ที่ออกจากไข่ฟองที่หกขึ้นไปนะครับก็จะเป็นไก่ตัวใหญ่นะครับเทียบขนาดตอนหย่าแม่นะครับก็คือลูกไก่ผมเลี้ยงเป็นลักษณะไก่ปล่อยนะครับไม่ใช่เลี้ยงอนุบาลแบบฟาร์มใหญ่ๆนะครับให้แม่เขาเลี้ยงเองอะไรประมาณนั้นนะครับพอรุ่นหย่าแม่ก็จะสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของไก่นะครับไก่จะแยกออกเป็นสองไซส์นะครับคือตัวโตกับตัวเล็กนะครับผมเชื่อว่าใครหลายคนก็คงคิดเหมือนผมนะครับเอาหัวไก่ไว้ทำสายพันธุ์นะครับผมก็จะเลือกไข่ฟองที่หกขึ้นไปนะครับไว้ทำสายพันธุ์นะครับพอดีไก่ตัวที่เจ็ดนะครับในชุดแรกๆนะครับเป็นตัวเมียนะครับผมก็เลยได้นำแม่ไก่ตัวที่เจ็ดมาใช้งานนะครับก็รู้สึกว่าเขา จ่ายลูกได้ดีนะครับจ่ายลูกได้สวยนะครับเขาจะจ่ายลูกในลักษณะว่ารูปร่างเหมือนพ่อสีเหมือนพ่ออันนี้หมายถึงพ่อของแม่ไก่นะครับไม่ใช่ไก่ที่เขาไปผสมด้วยนะครับเขาจะถ่ายทอดลักษณะของตัวพ่อของเขาออกมานะครับแล้วพอผมเลี้ยงไปเลี้ยงมาได้สักระยะหนึ่งนะครับปรากฏว่าถึงแม้ไก่ตัวที่เจ็ดจะจ่ายลูกสวยก็จริงนะครับแต่รู้สึกว่าจะไปไม่ถึงฝันนะครับผมก็เลยไปดูการคัดของเพื่อนนะครับก็คือคนที่ผมเลี้ยงไก่ให้นะครับดูลักษณะการคัดแม่พันธุ์การผสมพันธุ์อย่างนี้นะครับแล้วผมก็มาดูไก่ผมนะครับลักษณะของแม่ไก่แตกต่างกันนะครับไก่เขาจะมีการจ่ายลูกแบบมีเอกลักษณ์นะครับแล้วก็เป็นตัวผู้เยอะนะครับแล้วส่วนมากลูกไก่เขาจะดีนะครับก็ประมาณนี้นะครับแสดงว่าผมคัดไก่อาจจะไม่ตรงกับตัวที่ดีนะครับผมก็เลยเริ่มมองหาแม่ไก่ตัวใหม่นะครับก็มีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่ผมผสมพ่อไก่หนึ่งตัวนะครับเป็นเวลาสามปีนะครับผมก็ไม่เคยเห็นลูกไก่ตัวเมียตัวไหนที่มีลีลาเหมือนพ่อเลยนะครับอดรนทนไม่ไหวนะครับผมก็เลยไปถามเพื่อนผมนะครับว่าตกลงแล้วพ่อไก่ตัวเนี้ยลีลาเป็นแบบไหนนะครับเขาเองเขาก็ตอบผมไม่ได้ก็คืออันนี้ก็ไปโทษเขาก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าไก่ตัวหนึ่งอาจจะมีสไตล์เป็นหลายแบบนะครับอาจจะมีลูกเก่งหลายท่าอะไรอย่างนี้นะครับพอต่อๆมานะครับผมก็ไปเจอกับตัวเมียตัวหนึ่งนะครับที่มีลักษณะลีลาไม่เหมือนใครนะครับผมก็เลยเอาลีลาเนี่ยกลับไปถามเพื่อนผมอีกทีหนึ่งว่าใช่ลีลาของพ่อไก่ไหมนะครับเพื่อนผมก็ตอบว่าใช่นะครับแล้วพอดีไก่ตัวเมียตัวนี้เป็นไก่ตัวที่ผมทำตำหนิไว้พอดีนะครับคือช่วงที่เขาเกิดมานะครับผมก็จะเอาหมึกไปทำตำหนิไว้นะครับเพื่อระบุตัวตนของเขานะครับไก่ตัวนี้ออกจากไข่ฟองที่สามนะครับก็คือใครดูคลิปพ่อไก่จะถ่ายทอดอะไรนะครับก็จะเห็นว่าผมจะเน้นว่าไก่ที่ออกจากไข่ฟองที่สามจะมีลีลาของพ่อออกมานิดหน่อยนะครับไม่เหมือนเลยนะครับก็ในลักษณะของตัวเมียก็เหมือนกันนะครับก็จะเป็นในลักษณะนั้นนะครับแล้วในช่วงหลังผมก็จะคัดไข่ฟองที่สามนะครับเก็บไว้จำนวนหนึ่งนะครับแล้วก็พอดีเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านพอดีนะครับก็คือเพื่อนผมเขาได้เลิกเลี้ยงไก่นะครับผมก็นำไก่ที่ผมคัดเก็บไว้นะครับมาทำการผสมเพื่อดูการถ่ายทอดนะครับไก่ตัวที่สามที่ผมคัดคัดไว้ก็คือทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูนั่นแหละครับจากไก่หลายตัวนะครับก็จะมีลักษณะที่ไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่นะครับแต่ก็มีตัวหนึ่งนะครับจะได้ลักษณะของพ่อมาเกือบทั้งหมดนะครับไม่ว่าลีลานะครับเบอร์แข้งนะครับรวมถึงรูปร่างด้วยนะครับซึ่งอันนี้ผมไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะครับแต่มันก็เลือกไม่ได้นะครับเป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับสรุปว่านะครับลักษณะของพ่อนะครับจะโดนถ่ายทอดมาใน ไก่ฟองที่สามนะครับ เพราะว่าไก่หลายตัวก็มีลักษณะที่ไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะครับ แต่ลักษณะลีลาพ่อผมก็ไม่เคยเห็นไปออกตรงตำแหน่งอื่นนะครับ เพราะว่านอกจากตัวที่เจ็ดกับตัวที่สามแล้วตัวอื่นผมก็คัดไว้นะครับ แต่ผมจะคัดทีละรุ่นนะครับ รุ่นนี้อาจจะใช้ไก่จากไข่ฟองที่เจ็ดอย่างนี้นะครับ อีกรุ่นหนึ่งผมก็จะใช้แม่ไก่ที่ออกจากไข่ฟองที่เก้าแบบนี้นะครับ ก็คือลองคัดเล่นๆดูเป็นชุดๆนะครับ ว่าสรุปแล้วมันได้อย่างที่เราตั้งใจไว้หรือเปล่านะครับ มาถึงไก่จากไข่ฟองที่สามผมก็คิดว่าน่าจะดีนะครับ เพราะว่าได้ลักษณะพ่อมาเต็มๆหนึ่งตัวนะครับ มันก็ดีกว่าเราไปคัดไก่ตัวเมียทั้งฝูงนะครับ อย่างผมผสมอยู่สามปีอย่างเงี้ยนะครับ ไก่อย่างน้อยๆก็เกือบพันตัวนะครับ เหลือเป็นตัวเมียสักห้าร้อยตัว เราก็ลองไปคัดดูครับว่าจะได้ตัวไหนนะครับ ซึ่งผมว่าไม่มีใครคัดออกหรอกครับ การคัดไข่เป็นการคัดแบบไม่มีหลักการนะครับ ผมไม่มีความรู้เรื่องเกล็ดแข้งนะครับ หรือว่าเรื่องสีขน สีตา หน้าหงอนอย่างนี้นะครับ ยิ่งเกล็ดเสือซ่อนเล็บเหน็บนิ้วใดกำไรขนปกเป็นเรื่องที่ลำบากมากนะครับ เพราะว่าตามหลักที่ผมเรียนมาส่วนมากจะมีการถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะครับ อยู่ๆจะมาโผล่เลยก็ก็น่าจะเป็นไปไม่ได้นะครับ ผมก็เลยได้ทำการศึกษาในเรื่องของกฎของเมนเดลนะครับ แล้วก็นำมาประยุกต์ใช้กับการเลี้ยงไก่นะครับ ถ้าพูดถึงลักษณะที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะครับ เราจะนึกถึงกฎของเมนเดลนะครับ กฎของเมนเดลก็มีอยู่สองข้อนะครับ ก็คือกฎการแยกตัวนะครับ แล้วก็กฎการรวมตัวอย่างอิสระนะครับ กฎสั้นๆนะครับ แต่ความหมายกว้างมากนะครับสุดแล้วแต่จะตีความนะครับ ซึ่งผมก็จะตีความตามสไตล์ของผมเองนะครับ อาจจะสอดแทรกจินตนาการของตัวเองเข้าไปด้วยนะครับ ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับไม่ได้ให้ทุกคนทำตามนะครับ ก็คือเรานำเสนอให้เป็นแนวทางในการเอากฎมาใช้งานนะครับ แล้วขอให้เอาไปตีความและปฏิบัติตามแนวทางของตัวเองนะครับ ก็กลับเข้าเรื่องนะครับ ในเซลล์ของสิ่งที่มีชีวิตนะครับ จะประกอบไปด้วยเซลล์ของผู้ให้กำเนิดนะครับ ก็คือโครโมโซมของพ่อครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็โครโมโซมของแม่ครึ่งหนึ่งนะครับ ในไก่ตัวผู้นะครับ ก็จะมีโครโมโซมของปู่นะครับ แล้วก็มีโครโมโซมของย่านะครับ ส่วนโครโมโซมของไก่ตัวเมียก็จะมีโครโมโซมของตาครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็โครโมโซมของยายครึ่งหนึ่งนะครับ เมื่อไก่สองตัวมาผสมพันธุ์กันนะครับ ก็จะเกิดการจับคู่โครโมโซมกันนะครับ ก็คือปู่จะจับคู่กับตาก่อนนะครับ แล้วก็ปู่ก็จะไปจับคู่กับยายนะครับ แล้วก็จะเป็นย่าไปจับคู่กับตานะครับ แล้วก็ย่าไปจับคู่กับยายนะครับ ก็จะได้ลักษณะที่ไม่ซ้ำกันนะครับสี่แบบนะครับ อันนี้เรา พูดถึงโครโมโซมเพียงคู่เดียวนะครับไก่จะมีโครโมโซมทั้งหมดสามสิบเก้าคู่นะครับผมจะให้โครโมโซมคู่นี้เป็นโครโมโซมของหน้าหงอนไก่นะครับก็คือเราจะมาดูหน้าหงอนไก่กันนะครับแม่ไก่นะครับก็จะมีหน้าหงอนชี้ขึ้นนะครับลูกตัวแรกจะมีหน้าหงอนแฉกเดียวนะครับเป็นชิ้นเดียวบางๆนะครับตัวที่สองจะเป็นหน้าหงอนสามแฉกนะครับบางๆนะครับตัวที่สามนะครับก็มีลักษณะหงอนเป็นสามแฉกนะครับบางๆนะครับตัวที่สี่ก็จะมีหงอนสามแฉกนะครับบางๆนะครับตัวที่ห้าจะมีหงอนสามแฉกบางๆนะครับแต่ตัวนี้หัวจุกด้วยนะครับตัวที่หกนะครับจะมีหงอนสามแฉกใหญ่ขึ้นมาหน่อยตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับแล้วตัวที่เจ็ดนะครับก็จะมีหงอนชี้ขึ้นนะครับเหมือนแม่แล้วก็หัวจุกด้วยนะครับส่วนตัวพ่อของเขาลักษณะตัวพ่อนะครับก็จะดูเหมือนมีเชื้อของไก่ป่ามาผสมอยู่ด้วยนะครับลักษณะหน้าหงอนของเขานะครับจะเป็นหงอนแบบสามแฉกนะครับแล้วก็ชี้ขึ้นข้างบนนะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับลูกไก่ทั้งหมดก็จะไม่ได้มีหน้าหงอนเหมือนพ่อทุกตัวนะครับหรือว่าเหมือนแม่ทุกตัวนะครับก็จะมีลักษณะหน้าหงอนที่แตกต่างกันไปนะครับตามแต่ตัวเองจะได้รับยีนอะไรไปนะครับเริ่มขบวนการผสมนะครับทางฝั่งของแม่ไก่ก็จะจ่ายยีนออกมานะครับจะจ่ายยีนตาออกมาก่อนนะครับแล้วก็จ่ายยีนยายนะครับแล้วก็จ่ายยีนตานะครับจ่ายยีนยายนะครับผมเชื่อว่าธรรมชาตินะครับบังคับให้จ่ายยีนที่ไม่ซ้ำกันนะครับในแต่ละวันนะครับวิธีการคัดไข่แบบนี้นะครับไก่จะต้องไข่ทุกวันนะครับหรืออาจจะเว้นวันหนึ่งสองวันได้นะครับที่จ่ายโครโมโซมในลักษณะนี้ออกมาได้นะครับก็เกิดจากการแบ่งเซลล์นะครับเป็นเซลล์สืบพันธุ์นะครับแบบไมโอซิสโครโมโซมของแม่ไก่นะครับก็จะมีการจำลองตัวเองขึ้นมานะครับแล้วก็แบ่งเซลล์ออกมานะครับเป็นไมโอซิสหนึ่งนะครับแล้วโครโมโซมดั้งเดิมกับโครโมโซมที่จำลองตัวเองขึ้นมานะครับก็จะแยกออกจากกันนะครับก็จะได้เซลล์สืบพันธุ์เป็นสี่เซลล์นะครับสำหรับไก่ตัวเมียนะครับจะมีเซลล์ใดเซลล์หนึ่งเท่านั้นนะครับที่จะพัฒนาไปเป็นเซลล์สืบพันธุ์ตัวเมียนะครับหรือไข่นะครับส่วนอีกสามเซลล์จะฝ่อไปนะครับ ในทางไก่ตัวผู้นะครับเมื่อมีการแบ่งเซลล์ออกมาครบสี่เซลล์แล้วทั้งสี่เซลล์นี้ก็จะพัฒนาตัวเองไปเป็นสเปิร์มทั้งหมดนะครับไม่มีการฝ่อเหมือนไก่ตัวเมียนะครับก็คือทางตัวเมียเขาจะมีการคัดเลือกในการว่าจะจ่ายโครโมโซมไหนออกมานะครับส่วนทางตัวผู้ก็จะจ่ายรวมออกมาเลยนะครับเมื่อแม่ไก่จ่ายโครโมโซมครบแล้วนะครับทาง ฝั่งของตัวผู้นะครับสเปิร์มก็จะเข้าไปผสมกันตามที่นัดหมายไว้นะครับก็ปู่ไปรวมกับตานะครับแล้วก็ปู่ไปรวมกับยายนะครับแล้วก็ย่าไปรวมกับตานะครับแล้วก็ย่าไปรวมกับยายนะครับแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ผมเชื่อว่าธรรมชาติมีการคัดกรองของตัวเองนะครับจนได้โครโมโซมที่จับคู่กันแบบไม่ซ้ำกันนะครับตรงนี้นะครับมาจากกฎของเมนเดลที่ว่าเมื่อนำถั่วลันเตานะครับต้นสูงพันธุ์แท้มาผสมกับถั่วลันเตาต้นเตี้ยพันธุ์แท้นะครับลูกชุดแรกจะมีต้นสูงหมดทุกต้นนะครับนั่นก็คือต้นสูงจะเป็นลักษณะเด่นนะครับถ้านำเอาลูกชุดแรกมาผสมกันเองนะครับลูกชุดที่สองหรือรุ่นหลานนะครับจะมีต้นสูงนะครับต่อต้นเตี้ยในอัตราส่วนสามต่อหนึ่งนั่นหมายความว่าจะมีจำนวนเท่าไหร่ก็ได้นะครับที่สี่หารลงตัวจะเป็นอัตราส่วนต้นสูงสามต้นต่อต้นเตี้ยหนึ่งต้นนะครับผมก็จะเอาตัวเลขสี่นี้นะครับมาหารก็คือจะแบ่งไข่ออกเป็นสี่ฟองชุดละสี่ฟองนะครับแล้วถ้าสังเกตดีๆนะครับถ้าเราเลือกไข่ฟองที่หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับสี่ฟองนี้จะมีโครโมโซมที่จับคู่ไม่เหมือนกันนะครับหรือว่าเราจะไปเลือกสอง สาม สี่ ห้า สี่ฟองนี้ก็จะมีโครโมโซมที่ไม่เหมือนกันนะครับซึ่งอันนี้จะเป็นไปตามกฎของเมนเดลนะครับที่ผมเลือกแม่ไก่จากไข่ฟองที่เจ็ดเป็นเพราะความบังเอิญนะครับและผมก็ชอบแม่ไก่ตัวนี้ซะด้วยนะครับคือแม่ไก่ตัวนี้เหมาะสำหรับการพาณิชย์มากๆนะครับจ่ายลูกหุ่นดีนะครับไก่หุ่นสวยใครๆก็ชอบนะครับแล้วผมทำไมถึงมาคัดไก่ตัวที่สามนะครับก็เป็นเพราะว่าไก่ที่ออกจากไข่ฟองที่สามนะครับจะมีโครโมโซมอย่างน้อยหนึ่งคู่นะครับที่เหมือนกับไก่ที่มาจากไข่ฟองที่เจ็ดนะครับเมื่อนับสี่นะครับก็คือจะเป็นคู่สี่กันนะครับก็คือฟองที่สามก็จะเป็นคู่สี่กับฟองที่เจ็ดนะครับถ้าไก่ไข่ถึงสิบสองฟองนะครับตัวต่อไปก็คือตัวที่สิบเอ็ดนะครับสามตัวนี้จะมีโครโมโซมอย่างน้อยหนึ่งคู่ที่เหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็นลักษณะการคัดไก่นะครับว่าทำไมผมถึงคัดไก่จากไข่ฟองที่สามกับฟองที่เจ็ดนะครับซึ่งไก่ที่ผมเลี้ยงอยู่สมัยก่อนจะไข่แค่เก้าฟองนะครับมันก็จะคัดได้คร่าวๆประมาณนี้นะครับแล้วทำไมผมถึงไปเน้นในลักษณะเรื่องหน้าหงอนนะครับหน้าหงอนนะครับก็จะอยู่ติดกับสมองนะครับมันก็จะหมายความว่าหน้าหงอนแบบไหนถ้าเกิดหน้าหงอนเหมือนพ่อความคิดก็อาจจะเหมือนพ่อก็ได้นะครับอาจจะนะครับก็คือลีลาเขาอาจจะเหมือนพ่อนะครับส่วนตัวไหนมีหงอนเหมือนแม่ไก่ตัวนั้นอาจจะมีลีลาเหมือนแม่ก็ได้นะครับอันนี้ขอให้ไปสังเกตกันดูนะครับอันนี้ผมชี้เป็นแนวทางให้เฉยๆนะครับถ้าสมมุติว่าเราอยากได้ลักษณะพ่อนะครับเราก็ควรเอา ลักษณะหน้าหงอนที่สองของพ่อนะครับเป็นหน้าหงอนของทางฝั่งย่านะครับซึ่งในไก่ชุดที่ผมเอาให้ดูนะครับไก่ตัวแรกจะมีหน้าหงอนเป็นเส้นเดียวนะครับเป็นลักษณะที่สองทางพ่อไก่นะครับส่วนทางแม่ไก่หน้าหงอนที่สองเขาจะเป็นหน้าหงอนแบบหงอนแจ้ใหญ่ๆนะครับแล้วก็พับด้วยนะครับเพราะว่าผมเคยผสมไก่พ่อหนึ่งนะครับแล้วแม่ไก่หลายตัวนะครับไก่แม่นี้นะครับแม่หัวจุกนะครับจะให้ลูกออกมาเป็นหงอนแจ้จำนวนมากนะครับในแม่อื่นจะไม่มีเลยนะครับก็คือตัวนี้ลักษณะหงอนแจ้เป็นที่แม่ไก่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับอันนี้เข้าใจตรงกันนะครับก็คือเป็นลักษณะหงอนที่สองของทางแม่ไก่ก็คืออาจจะเป็นหงอนทางยายนะครับไก่ตัวแรกนะครับที่มีหงอนเป็นเส้นเดียวนะครับไปผสมกับลูกไก่ตัวที่หกนะครับซึ่งมีหงอนสามแฉกนะครับแล้วก็เป็นตัวผู้นะครับเป็นการรวมลักษณะของปู่และลักษณะของย่ากลับมาชนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งมันก็อาจจะได้ลักษณะพ่อไก่ที่สมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับถ้าเราเอาไก่ที่มีหงอนสามแฉกไปผสมกับหงอนสามแฉกเราก็จะได้ลักษณะเด่นทางปู่อย่างเดียวนะครับจะไม่ได้รับลักษณะทางย่าความเป็นพ่อไก่มันก็จะไม่สมบูรณ์นะครับนอกเหนือจากโครโมโซมชุดนี้แล้วนะครับผมยังสังเกตเห็นโครโมโซมของกระดูกง่อนนะครับซึ่งพบเห็นได้จากไก่แจ้ลูกผสมนะครับคือไปจับตัวเขาแล้วเขากระดูกหนาเป็นพิเศษนะครับแล้วก็เลยกลับมาจับดูกับไก่อีกสองคอกนะครับก็คือมีลักษณะกระดูกง่อนตรงกันห้าตำแหน่งนะครับก็คือไก่ที่ออกจากไข่ฟองที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับลักษณะนี้เป็นลักษณะของการถ่ายทอดมาจากพ่อไก่นะครับแสดงว่ายีนตัวนี้จะต้องเป็นยีนทางฝั่งปู่นะครับซึ่งการจับคู่โครโมโซมจะมีการจับคู่โครโมโซมได้สี่แบบนะครับลักษณะโครโมโซมของปู่จับคู่ได้สองแบบนะครับคือปู่จับคู่กับตาแล้วก็ปู่จับคู่กับยายนะครับถ้าเป็นแบบใดแบบหนึ่งนะครับก็ยังเหลือการจับคู่โครโมโซมอีกสามแบบนะครับเท่ากับว่าลูกไก่ชุดเต็มจากโครโมโซมกระดูกง่อนนะครับจะมีทั้งหมดยี่สิบตัวนะครับก็คือประมาณว่าไก่เต็มคอกมียี่สิบตัวนะครับในคลิปพ่อไก่จะถ่ายทอดอะไรนะครับที่ผมบอกว่าไก่ที่ออกจากไข่ฟองที่สองและฟองที่สามนะครับมีลักษณะคล้ายดำเจาะเกาะนะครับแล้วก็ชวนท่านผู้ชมไปดูดำเจาะเกาะด้วยนะครับจริงๆตรงนี้ผมก็อยากจะบอกท่านผู้ชมว่าเอ๊ะดำเจาะเกาะนี่เป็นลูกไก่จากไข่ฟองที่สองกับฟองที่สามหรือเปล่านะครับเพราะว่าไก่ที่ออกจากไข่ ฟองที่สองกับฟองที่สามนะครับจะมีลักษณะพิเศษที่ไม่เหมือนใครนะครับก็คือลักษณะหัวปีกกว้างนะครับแล้วก็ตัวหนานะครับบางตัวก็ล่ำเตี้ยแต่ก็ตัวหนานะครับการจะหาแม่ไก่ดีสักตัวหนึ่งนะครับเราก็จะต้องไปดูว่าแม่ไก่ดีเขาจ่ายลูกยังไงนะครับแล้วเราก็มาค้นหากับไก่ของเราเองนะครับอย่างผมก็จะไปดูแม่ไก่ของเพื่อนนะครับแล้วก็เอามาเปรียบเทียบกับแม่ไก่ของตัวเองนะครับพอไก่ที่จ่ายลูกดีนะครับก็คงหนีไม่พ้นดำเจาะเกาะนะครับผมก็จะเอาลักษณะการจ่ายลูกของเขานะครับถึงแม้จะไม่ได้สัมผัสกับตัวจริงนะครับได้ลูกหลานเข้ามาก็ยังดีนะครับก็คือเรามาดูการถ่ายทอดพันธุกรรมของเขานะครับว่าเขาจ่ายลูกเป็นยังไงนะครับให้ลักษณะอะไรนะครับตัวผมเองนะครับก็เลือกไก่ตัวที่สองไว้ทำเพาะไก่นะครับเพราะว่าอย่างที่นำเสนอไปนะครับมีผู้มีประสบการณ์นะครับเขาบอกว่าให้สังเกตสีในตาไก่นะครับถ้าเป็นตัวผู้ให้ให้มีสีในตาเหมือนแม่นะครับซึ่งในตำแหน่งนี้ก็จะไปตรงกับตำแหน่งของไก่ที่ออกมาจากไข่ฟองที่สองนะครับผมก็เลยคัดไก่จากไข่ฟองที่สองไว้ทำเพาะไก่นะครับลักษณะกระดูกง่อนนะครับจะเป็นความเหมือนบนความแตกต่างนะครับเป็นสิ่งที่พ่อไก่ถ่ายทอดให้กับลูกไก่ทุกคอกนะครับเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าไก่มีการถ่ายทอดแบบมีเงื่อนไขนะครับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมมาจนจบชอบก็กดไลค์สนใจก็กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับแล้วอย่าลืมคลิกชมโฆษณาให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ